แล้ววันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2568 ครับก็ ไปชมบรรยากาศนะครับรถนะครับบริเวณงานผีตาโขน นะครับที่ผ่านมา เส้นทางลงไปที่หล่มเก่านะครับตรงเนินนั่นเลยนะครับ ออกจาก ตัวอำเภอด่านซ้ายมานะครับ ก็ให้เห็นขากลับนะครับหนุ่มเสือให้เห็นขากลับ นะ บริเวณงานเดี๋ยวเอาไว้ทริปต่อไปนะครับ นี่แว้นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ ไป ชมงานผีตาโขนชมบรรยากาศนะครับ คล่องตัวนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปจอดรถใกล้ๆบริเวณงานนะครับ จะไม่ต้องเดินไกลนะครับ ก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ขากลับนะครับ พาแวะนมัสการที่พระเจ้าใหญ่นะครับที่บ้านโปร่งนะครับ บ้านโปร่งตำบล โป่งชีอำเภอด่านซ้ายนี่นะครับ เส้นทางหมายเลข 21 นะครับ ถ้าเรามาจากอำเภอด่านซ้ายนะครับ ถึงบ้านโปร่งครับออกจากอำเภอด่านซ้ายเลยโป่งชีมานะเราก็จะเห็น พระเจ้าใหญ่นะครับ เพ็ญตั้งงานอยู่เลยนะครับ นะ เห็นบริเวณเศียรนะครับ อันนี้บริเวณโดยรอบนะครับที่ แวะขึ้นมากราบนมัสการนะครับ พระเจ้าใหญ่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่กระผมขึ้นมานะตั้งแต่สมัยสร้างอยู่ก็มองเห็น ตั้งใจว่าจะต้องมาให้ได้นะครับ บริเวณหน้านะครับ โดยรอบก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่แหละครับนะท้าวเวสสุวรรณ ประดิษฐานอยู่นะครับ ใหญ่มากครับบอกไม่ถูกว่าขนาด พระยังไงยังไงนะครับ ก็ หนุ่มเสือขึ้นมานั้นพบเจอเณรเดินไปเดินมาอยู่รูปเดียวนะครับ เณรบอกว่าตามสบายเลยนะครับ สวยงามมากครับ พระเจ้าใหญ่นะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แวะขึ้นไปก็ 200 เมตรนะครับ รถเก๋งรถตู้อะไรต่างๆขึ้นสบายครับทริปหน้าพบกันใหม่